อันนี้วีโอเหรอ
บอกนี่แล้วครับ
ทำอย่างนี้ป่ะ ทำไหม แบบนี้ไหม
สวัสดีครับ ท่านคณาจารย์ และนักนักเรียนนักร้องทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันมงคลเป็นวันดี จะมีการแจกวุฒิบัตรแก่ผู้สำเร็จ การเรียนร้องเพลงคาราโอเกะรุ่นที่หกนะครับ เป็นประธานแจกในวันนี้นะครับ จึงขอเรียนเชิญ ประธานสโมสร มาดำเนินรายการต่อไปครับ
ขอกราบเรียน ท่านรองประธาน ชมรมมก.อาวุโส ท่านรองศาสตราจารย์ ธงชัยคัมภีร์ ที่ปรึกษาของ ชมรมสโมสร ชมรมมก.อาวุโส และอีกท่านหนึ่งก็คือท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์บุญธรรม จิตรนันท์ ท่านเป็น ทั้ง รองประธานชมรม และท่านก็เป็นที่ปรึกษาของชมรมมก.อาวุโส ท่านอยู่กับเราตลอดเป็นผู้ริเริ่มก่อตั้ง สโมสรชมรมมก.อาวุโสขึ้นมา ก็ปีนี้ก็นับเป็นปีที่เก้า ก็จะครบสิบปีเร็วๆนี้ ที่ท่านอาจารย์สะเทือน ท่านได้ดำริไว้ว่า สโมสร ชมรมมก.อาวุโสจะเดินหน้าต่อสามเมษายนดังนั้นรุ่น นักร้องคาราโอเกะรุ่นรุ่นนี้รุ่นที่หกก็ถือว่าเป็นรุ่นคณะผู้ร่วมในการดำเนินการกิจกรรม นักร้องเพลงคาราโอเกะ มีความภาคภูมิใจมาก ที่ เราได้บริการกับสมาชิกของชมรมมก.อาวุโส รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่หกเพราะฉะนั้นเราแปดท่าน รุ่นที่สาม ก็ตรงกับรุ่นคือมีสามท่าน นะสามท่านเราก็เปิดครับ แล้วก็รุ่นที่สี่ รุ่นที่สี่ก็มีตัวแทนรุ่น ของผมก็คือภรรยาผมเอง นอหญิงจันยาทองจินดานั้นไม่รู้ ที่บริการให้เราทุกอย่างนะ นะได้กับรุ่นตัวแทนรุ่นที่ห้า แล้วก็รุ่นสุดท้ายรุ่นที่หกก็ได้ทราบข่าวว่า มีท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์กิติพัชรวิทย์ ก็พี่ผมเองฮะ ที่คณะศึกษาศาสตร์ เราก็ได้ เรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์ธงชัยคัมภีร์ครับ แล้วก็ขอเรียนเชิญ พี่ใหญ่ของเราด้วยนะฮะขวัญใจของอาจารย์ธงชัยคัมภีร์ ได้ถือดอกไม้ดอกกุหลาบอันสวยบริสุทธิ์ จะได้ไปมอบให้กับ นักร้องคาราโอเกะรุ่นที่ชาวชมรมมก.อาวุโสทุกท่านที่เป็นตัวแทนของชมรมมก.อาวุโส ได้มอบกับนักร้องรุ่นที่ รุ่นที่หกของเรา เรื่องที่เราได้ทำมาตลอดทุกรุ่นก็ขอ กราบขอบคุณท่านอาจารย์ธงชัยที่ได้มา ทำพิธีในมอบวุฒิบัตรในครั้งนี้ ลำดับต่อไปผมก็ขอกราบเรียนเชิญ คุณครูสะเทือนต้องเรียกคุณครูนะฮะของเราเนี่ยท่านมีนักร้องทั้งหมดหกรุ่นแล้ว
ขอขอบคุณครับ ก็เป็นการถูกต้องนะครับทางศิลปศาสตร์เนี่ยเขาใช้คำว่าครู ผมก็เรียนมาก็เรียกครูตลอดผมเองก็พอใจถ้าใครเรียก ท่านแรกนะ ท่านแรกซึ่งเป็นประธานรุ่นนะฮะรุ่นที่หกนี้นะครับ คือ ผู้ช่วยศาสตราจารย์กิติ พัชรวิทย์ครับขอเชิญเชิญครับ เอ่อ ขอโทษนะขอโทษนะขอไปฮะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร กิริยานะฮะกุลชนะรัตน์ครับ ท่านต่อไปนะฮะ คุณคณิษฐาครับเจียวกิมครับ ท่านต่อไปนะครับ รองศาสตราจารย์ดรทองฟูสิริวงศ์ครับ ท่านต่อไปครับ ผู้อำนวยการพินิจนฤนาถ ขอเชิญผู้แทน ผู้แทนนะครับท่านมาไม่ถึง ท่านต่อไปครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ภัคพร วงศิลป์ครับ ท่านต่อไปครับ คุณมารยาทจันทนวิจารณ์ครับ ท่านต่อไปครับผู้อำนวยการยุพาปานแก้วครับ ท่านต่อไปครับ รองศาสตราจารย์วนิดาศรีแสงทองครับ ท่านต่อไปครับ คุณสลาวันนิยมรัตน์ครับ ท่านต่อไปครับ คุณสุดใจโชติยานวงศ์ครับ นักเทนนิสแล้วก็ เกี่ยวดองกับคณะประมงอยู่ครับ ไม่เกี่ยวได้ยังไงครับ เราไม่เชื่อครับ ต่อไปครับ อ่าเรียนเชิญ รองศาสตราจารย์ดรสุธาทิพย์ สิริภัยไพศาลพิพัฒน์ครับ ท่านบอกไปแล้วท่านมาไม่ได้ท่านติด เลคเชอร์ครับ ก็
ร้องเพลงคาราโอเกะในครั้งนี้นะครับ ก็มีความ ยินดีมากที่ได้เห็นว่าพวกเราได้ สม่ำเสมออยู่เรื่อยๆนะครับ เพื่ออะไรเพื่อให้เราเราได้ร้องเพลงได้ดีขึ้น ยิ่งขึ้นไปอีก แล้วก็ ให้เข้าจังหวะได้ดีขึ้นมากมากขึ้นดี แล้วก็มีความสุขนะครับนี่เป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับการใช้ชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย แล้วก็คิดว่าทุกคนที่มีความรับผิดชอบอยู่ที่ที่นี่ก็จะให้ความสะดวกและให้การต้อนรับ แก่พวกท่านเนี่ยได้เป็นมีความสุข มีความเจริญรุ่งเรือง มีพลานามัยที่แข็งแรง แล้วก็ มีความสุขมากๆกับการร้องเพลงนะครับ ขอบคุณครับ
ครับลำดับต่อไปผมขอกราบเรียนเชิญ
สวัสดีทุกท่านครับ ขอแสดงความยินดีเป็นอย่างยิ่งกับนักร้องรุ่นที่หกนะฮะ ความจริงนักร้องก็ได้ช่วยให้สโมสรของเรามีความสุขได้ฟังเสียงเพลงมาตลอดตั้งแต่รุ่นที่สอง นะแล้วค่อยเติบโตขึ้นมาจนปัจจุบันนะฮะ สำหรับสโมสรนี่ก่อตั้งจริงๆเมื่อปี สองพันสี่ร้อย สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะฮะ มีอาจารย์ประเสริฐ ณ นครและองคมนตรีมามาทำพิธีเปิดนะฮะแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นั้นยังไม่มีจากนั้นสโมสรก็ เจริญก้าวหน้าเรื่อยมา พวกเราที่นั่งอยู่ตรงนี้นะล้วนเป็นโครงการของชมรมหรือว่าสโมสรมาตั้งขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยจงอำนวยพรให้ทุกท่านให้ประสบแต่ความสุขมีอายุยืนนานยืนยาวตลอดไปชั่วกาลนานครับสวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณฮะ ท่าน อาจารย์ดรบุญธรรมนี่ เป็นรุ่นพี่ผมนะครับ รุ่นสาม รุ่นสามเดี๋ยวคงมาร้องให้ฟังท่านก็ร้องเพลงยอดเยี่ยมเหมือนกันนะครับไม่ค่อยฟังเสียงท่านก็แล้วกัน ต่อไปก็เชิญท่านประธานสโมสร
ครับก็วันนี้รุ่นหกแล้วก็บรมครูของเราคุณสะเทือนฮะขอขอขอกลับเรียนเชิญตรงนี้ ครับเดี๋ยวเราก็จะมีพิธี สงกรานต์กันนะท่านที่สามก็ครูของเรา ครูเทือนครูเทือนต้องมี ครูบรมครูของเราที่ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาการร้องเพลงเบสิกคาราโอเกะตั้งแต่ให้กับ ผู้อาวุโสของเราทั้งสามท่านครับขอกราบเรียนเชิญนะ ตัวต่อไป หาด้วย แล้วก็ขอให้เป็นบรมครูร้องเพลงของเราต่อไปนะเออให้อายุ
ได้ โรคภัยไข้เจ็บก็ให้หมดไปนะ
ถามบรมครูของเรา
ขอบพระคุณค่ะเอาโรคภัยไม่เอาแล้วค่ะ
นี่นี่ เมื่อกี้จะกลับไปอาบเลยนะ เอาไหม ต้องนะ ไหนทับมา นะ
จะไปทานเชิญค่ะ ค่ะ
ขอให้มีความสุขความเจริญนะ
มีต้องไปเยอะๆนะ อยู่กับพวกเรานานๆร้องเพลงเพราะๆเลยนะมีต้องไปเยอะๆนะ
สบายเลย ไม่ได้ ต่อได้เลยถ้ามีอยู่แล้ว ไม่มีไม่ได้
โน้ตบุ๊ก
อ๋อได้ได้ เพราะว่าโน้ตบุ๊กเก่า
โอ้ขอบคุณอาจารย์ แม่
เชิญทานข้าวเลยครับเชิญทานข้าวเลย
เราร้องมันจะดี เราร้องเพลงเนี่ยมันจะดีขึ้นเรื่อยๆ